สวัสดีครับแดดดีพกรุ๊ปครับวันนี้เรามาอยู่กับปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์นะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของสเปคปั๊มกันก่อนเลยนะครับ
ปั๊มซับเมอร์ส DC เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ เจ็ดสิบสอง โวลต์ แรงดันอยู่ที่ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ โวลต์นะคะ ส่งสูง ห้าสิบหก เมตรนะคะ ไม่เกิน ห้าสิบหก เมตร อัตราการไหล หกพัน ลิตรต่อชั่วโมง ท่อน้ำออก หนึ่งจุดสองห้า นิ้ว ใบพัดโพลิเมอร์ รอบการทำงานนะคะ สี่พัน รอบต่อนาทีค่ะ ใช้ร่วมกับแผงตั้งแต่ สามร้อย วัตต์ สามแผงต่อแบบอนุกรมค่ะ ระบบการป้องกันของ control นะคะ ก็จะมี หนึ่ง ตัดการทำงานเมื่อน้ำแห้ง สอง ตัดการทำงานเมื่อแรงดันต่ำ สาม ตัดการทำงานด้วยแรงดันสูง สี่ ไม่ทำงานเมื่อไม่พบโหลด ห้า ตัดการทำงานเมื่อมีปั๊มช็อต หก control อุณหภูมิสูงกว่าปกติ มีอุณหภูมิสูงกว่า เก้าสิบ องศาค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของอุปกรณ์นะครับที่มากับชุดปั๊ม เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ดีกว่าว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ
ก็จะมีตัวปั๊มนะคะ
นี่เป็นตัวส่วนของตัวปั๊มนะครับ
ปั๊ม แล้วก็กล่อง control ค่ะ
เป็นกล่อง control นะครับสำหรับใช้คู่กับชุดปั๊มนะครับ ต่อไปนะครับ
ลูกลอย
เป็นลูกลอยกี่สายครับอันนี้
สามสายค่ะ
สามสายวิธีการต่อต่อยังไงครับอันนี้
ที แอล นะคะ
ครับ ที แอล
ที เอช
ที เอช
แล้วก็คอม
แล้วก็คอมนะครับแล้วมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับอันนี้
เทปละลาย
เป็นเทปละลายนะครับ
เทปดำ
เทปดำนะครับเทปพันสายไฟ
เทปพันเกลียว
แล้วก็ตัวนี้เป็นเทปพันเกลียวนะครับและตัวนี้เป็นชุดหางไหลนะครับสำหรับหย่อนที่บ่อตื้นนะครับอ่าก็อุปกรณ์ทั้งหมดก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปชมช่วงต่อไปกันเลยนะครับสำหรับติดตั้งปั๊มง่ายๆสไตล์แดดดี
ค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรามาดูการติดตั้ง ปั๊มกันนะคะ
อ่าเดี๋ยวไปดูนะครับในส่วนของปั๊มน้ำกันเลยขณะนี้ปั๊มเจ็ดร้อยห้าสิบวัตต์ของเรานะครับอยู่ในถังแล้วเรียบร้อยนะครับ นะฮะเป็นตัว test นะครับ ในส่วนตรงนี้เป็นส่วนของกล่อง control นะครับเดี๋ยวเปิดดูนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้นะครับได้ทำการต่อสายนะครับกับ terminal ของกล่อง control ไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับมีสาย พี วี ดำแดงนะครับบวกลบแล้วก็มีในส่วนของสายปั๊มนะครับ ดับเบิลยู วี ยู นะครับอ่า ในสเปคนี้นะครับ การต่อใช้งานของแผงนะครับจะใช้ทั้งหมดสามแผงด้วยกันนะครับโดยการต่ออนุกรมนะครับอ่าเดี๋ยวรบกวนให้เซวัตต่อแผงโชว์เลยนะครับ อันดับแรกนะครับในการต่อแผงนะครับ ควรต่อแผงอนุกรมกันทั้งหมดก่อนนะครับ การต่อแผงอนุกรมก็คือการต่อบวกและลบนะครับ ของแต่ละแผงเข้าด้วยกันนะครับ ห้ามทำการต่อบวกลบโดยใช้แผงเดียวกันเด็ดขาดนะครับ อ่า ตอนนี้จะต่อเข้ากล่อง control แล้วนะครับ อ่า เป็นขั้วลบนะครับ ต่อไปเป็นขั้วบวกนะครับ อ่า หลังจากต่อเสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่หน้ากล่อง control กันเลย มาดูส่วนหน้ากล่อง control นะครับ ตอนนี้มีไฟแสดงสถานะขึ้นนะครับ ตอนนี้แสดงว่า อ่า ไฟจากแหล่งจ่ายนะครับ ได้เข้ามาที่กล่องแล้วนะครับ อ่า เดี๋ยวเราทำการเปิดระบบกันเลยนะครับ อ่า ขณะนี้ครับโวลต์ได้ขึ้นแล้วนะครับ ปั๊มทำงานนะครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของ การเช็คสเปคนิดหนึ่งนะครับ ขนาดนี้นะฮะ โวลต์ที่ผลิตได้อยู่นะครับ ตอนนี้มีการตกของแรงดันนะครับ อยู่ที่ เก้าสิบสี่ โวลต์นะฮะ ลองดูต่อนะฮะ ตอนนี้ทำงานอยู่ที่ สามพัน อ่า สามพันสามสิบ รอบนะครับ ประมาณนั้นนะฮะ มีการแดดหุบนิดหน่อยนะครับ ต่อไปนะครับ มีกระแสนะครับ กระแสอยู่ที่ สามจุดหก แอมป์นะครับ กำลังวัตต์อยู่ที่ สามร้อยสี่สิบแปด นะครับ ก็โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับ การติดตั้ง ปั๊มง่ายๆสไตล์แดดดีนะครับ